สวัสดีค่ะเด็กๆคะกลับมาเจอกับห้องเรียนคณิตศาสตร์โดยครูแปมอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแปมนางสาวปิยรัตน์ตำตาดจากโรงเรียนวัดโพธิ์บ้านอ้อยทองดีวิทยานุสรณ์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคณิตศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ในหน่วยการเรียนรู้หน่วยที่เจ็ดเรื่องรูปสี่เหลี่ยมค่ะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องความยาวของฐานและความสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกความยาวของฐาน และความสูงของสี่เหลี่ยมด้านขนานได้ค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆคะ ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ เรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ สำหรับการจำแนกรูปสี่เหลี่ยมตามลักษณะนะคะ ให้ลองจำแนกรูปสี่เหลี่ยมตามลักษณะมุมดูนะคะ ตามลักษณะมุมว่า สี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากมีสี่เหลี่ยมอะไรบ้างนะคะ เด็กๆคิดออกไหมคะ เดี๋ยวคุณครูมีรูปตัวอย่างให้ดูค่ะ อ่า เด็กๆพอรู้หรือยังคะว่าตัวเนี้ยเป็นสี่เหลี่ยมอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ มาดูข้อต่อไปค่ะ ถ้าเราจำแนกรูปสี่เหลี่ยมตามลักษณะมุมนะคะ โดยรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากค่ะ สี่เหลี่ยมที่มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากจะมีสี่เหลี่ยมอะไรบ้างคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแล้วก็สี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ แล้วถ้าเราลองจำแนกรูปสี่เหลี่ยมตามลักษณะด้านนะคะ ตามลักษณะด้านเราสามารถจำแนกได้ยังไงบ้างค่ะ รูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน เด็กๆคิดถึงสี่เหลี่ยมประเภทไหนบ้างคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นเองนะคะ แล้วถ้าเราลองจำแนกรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน แต่ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันนะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมประเภทไหน เด็กๆพอจำได้ไหมคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะ จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าและสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองนะคะ สี่เหลี่ยมด้านขนานที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ จากรูปนะคะนี่จะเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ เด็กๆเห็นรูปภาพแล้วคิดถึงอะไรบ้างของสี่เหลี่ยมด้านขนาน คุณสมบัติสี่เหลี่ยมด้านขนานมีอะไรบ้างนะคะ สี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ คือสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากค่ะ ตัวนี้นะคะจะไม่เป็นมุมฉากนะคะ ถ้าเป็นมุมฉากต้องเป็นมุมที่ตั้งตรงค่ะ หรือมุม เก้าสิบ องศาของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันนะคะ ก็คือด้านนี้ค่ะ ที่เป็นด้านของความยาวนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งค่ะ ด้านนี้นะคะ จะยาวเท่ากันค่ะ และด้านพวกนี้นะคะ ขนานกันด้วยค่ะ ขนานกันสองคู่นั่นเองนะคะ และจะมีเส้นทแยงมุมนะคะ ที่ตัดแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันค่ะ ก็คือเส้นสีเหลืองนี้ที่เป็นเส้นทแยงมุมนะคะ ตัดแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเราลองมาดูความยาวของฐานและความสูงของสี่เหลี่ยมด้านขนานกันนะคะ ถ้าจากรูปนะคะจะเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานกขคงค่ะ ความยาวของฐานและความสูงของฐานของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเป็นยังไงนะคะ เมื่อเรากำหนดให้ด้านใดด้านหนึ่งเป็นฐานค่ะ ซึ่งความยาวของด้านนั้นเราจะเรียกว่าความยาวของฐานนะคะ จากรูปเราให้เส้นตรงกขเป็นฐานนะคะ ซึ่งเส้นตรงกขนี่แหละจะเป็นความยาวของฐานถ้าเราวัดขนาดนะคะ และส่วนของเส้นตรงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ทำไมเราต้องดูฝั่งตรงข้าม เพราะเราจะวัดส่วนสูงนะคะ เราจะดูส่วนของเส้นตรงที่ลากจากด้านที่อยู่ตรงข้าม ด้านที่อยู่ตรงข้ามก็คือเส้นตรงงอคอนั่นเองนะคะ เส้นตรงที่ลากจากด้านที่อยู่ตรงข้ามฐานนะคะ มาตั้งฉากกับฐานหรือแนวของฐานนะคะ เราจะเรียกตัวนั้นว่าส่วนสูงค่ะ และความยาวของส่วนสูงตัวนี้นะคะ เราจะเรียกว่าความสูงค่ะ ให้เด็กๆลองพิจารณารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานดังต่อไปนี้นะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานกขคงค่ะ ให้กำหนด โดยกำหนดให้นะคะ เส้นตรงคองอเป็นฐานของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ ถ้าให้คองอเป็นฐานนะคะ ให้เราวัดส่วนสูงของสี่เหลี่ยมด้านขนานออกมา ถ้าเราจะวัดส่วนสูงของสี่เหลี่ยมด้านขนานออกมาได้ เราต้องรู้เส้นที่อยู่ตรงข้ามกับฐานนะคะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกับฐานก็คือด้านกขนั่นเองนะคะ ให้เราลากเส้นตรงจากด้านกขมานะคะ โดยให้ตั้งฉากกับฐานค่ะ ถ้าเราจะวัดให้ตั้งฉากกับฐานนะคะ เราต้องใช้ไม้โปรเจคเตอร์แบบครึ่งวงกลมนะคะ วัดมุมตั้งฉากนะคะ ก็คือมุม เก้าสิบ องศานั่นเองนะคะ เราก็จะได้เส้นตรงเส้นนี้ออกมานะคะ ซึ่งกำหนดให้เป็นจุดจอค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นส่วนสูง ดังนั้นเส้นตรงจอคอจึงกลายเป็นส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ สรุปแล้วนะคะ ความยาวนะคะของเส้นตรงคองอค่ะ จะเป็นความยาวของฐานนะคะ และความยาวของเส้นตรงจอคอค่ะ จะกลายเป็นส่วนสูงนั่นเองค่ะ ลองพิจารณารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปกขคงนี้นะคะกำหนดให้สี่เหลี่ยมด้านขนานกขคงตามรูปนะคะ เด็กๆคิดว่าอันไหนที่เป็นฐานคะ อ่าถูกต้องค่ะ ด้านที่เป็นฐานนะคะ ก็คือด้านงอคอนะคะ ด้านนี้จะกลายเป็นฐานค่ะ แล้วด้านไหนที่กลายเป็นส่วนสูงคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ด้านที่กลายเป็นส่วนสูงนะคะ จะเป็นในส่วนของเส้นตรงจอกอนั่นเองนะคะ เป็นส่วนสูงค่ะ และลองมาพิจารณารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกขคงนี้นะคะ ว่ามีด้านใดที่เป็นฐานด้านใดที่เป็นส่วนสูงค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ ด้านที่เป็นฐานก็คือเส้นตรงกงนั่นเองที่เป็นฐานนะคะ ถ้าเราจะวัดส่วนสูงก็ต้องลากจากด้านที่อยู่ตรงข้ามก็คือเส้นขอคอมอนั่นเองนะคะ ตัวนี้ค่ะ คอมอหรือคอขอตัวนี้นะคะ ที่จะกลายเป็นด้านตรงข้ามนะคะ และจะมีเส้นตรงตอมอนะคะ ที่กลายเป็นส่วนสูงค่ะ สรุปความรู้ในเรื่องความยาวและความสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ เมื่อเรากำหนดให้ด้านใดด้านหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานให้เป็นฐานนะคะ ความยาวของด้านนั้นจะเรียกว่าความยาวของฐานค่ะ ซึ่งจากรูปภาพจะเป็นความยาวของด้านงอคอนั่นเองนะคะ และส่วนของเส้นตรงที่ลากจากด้านที่อยู่ตรงข้ามนะคะ มาตั้งฉากกับฐาน เราจะเรียกตัวนั้นว่าส่วนสูงค่ะ ซึ่งจากรูปภาพส่วนสูงก็จะเป็นเส้นตรงกจนั่นเองนะคะ และความยาวของส่วนสูงตัวนี้เราจะเรียกว่าความสูงค่ะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนความรู้นะคะ เพื่อความรู้ความเข้าใจที่มากขึ้นค่ะ แบบฝึกหัดมีอยู่สองข้อนะคะ ให้บอกความยาวของฐานและความสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ โดยให้วัดความยาวนะคะ ที่วัดได้คลาดเคลื่อนได้ไม่เกินหนึ่งมิลลิเมตรนะคะ จากข้อที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้ค่ะ มีฐานยาวกี่เซนติเมตร และมีความสูงกี่เซนติเมตร เด็กๆลองทำดูนะคะ เมื่อทำแล้วอย่าลืมตรวจสอบคำตอบของตัวเองกับเพื่อนๆดูนะคะว่าได้คำตอบที่เหมือนกันไหม เดี๋ยวคุณครูมาเช็คให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนที่เข้าเรียนในชั่วโมงนี้มากๆเลยนะคะ พบกันใหม่ใน อี พี หน้า อี พี หน้าจะเรียนเรื่องอะไรนั้น เด็กๆอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ